ใช้ เอ ไอ ทำคลิปแนวไหนรายได้ดีสุดเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ
จนกระทั่งผมมาเจอผีเปรตมะม่วงอ่ะเคยเห็นไหม
อ๋อค่ะเคยเห็นค่ะ
เออที่เขาบอกว่าเป็นเปรตเพราะว่าไม่กล้าปฏิเสธมะม่วงที่คนแจกอ่ะ
ค่ะเขาเล่นกันเยอะนะคะเปรตนู่นเปรตนี่
เพราะ เออแต่ผมไม่เห็นมะม่วงไงแล้วผมก็เลยถามคุณว่า
ค่ะ
ผมต้องรู้สึกยังไงที่ถ้าผมปลูกมะม่วงแล้วแบบว่ามันออกเยอะอะ คือมันออกดีออกสวยออกเยอะผมควรจะภูมิใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่มันดันขายไม่ได้ใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันดันออกสวย
สินค้าล้นตลาดค่ะ
ทุกสวนน่ะ
ค่ะ
เราต้องทำยังไงอ่ะ ผมก็เลยมาคิดว่าถ้า เอ ไอ จริงๆนะนี่คือไปดูสถิติของคนอื่นมาด้วย เอ ไอ จริงๆที่
ค่ะ
ทำง่ายๆจัดๆอ่ะเคยเห็นใช่ไหมแค่กดปุ๊บก็ได้แมวได้กระต่ายแล้วก็ลงอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
มันจะกลายเป็นมะม่วงทันทีเลยนะ
ค่ะ
สวยดี มีเต็มไปหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เออแต่พอไปเห็น เอ ไอ ของคนที่เขาทำแล้วเขาได้ตังค์แล้วเขาเงียบๆไว้อะคือ เอ ไอ ที่เขาทำนานนะซุ่มๆคือเขาทำแบบคลิปเล่าเรื่องแบบสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าเวลาเจนสี่สิบนาทีมันก็ใช้เวลานะ มันต้องเจนแบบบทหนึ่งบทสองอะไรเงี้ยเกลาเรื่องเองตัดส่วนที่ไม่ชอบทิ้งอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยสร้างภาพอย่างเงี้ยมันคือของแบบต้อง
ค่ะ
craft นิดหนึ่งถึงบอกว่า เอ ไอ draft human craft คือแบบ
อืม
มันจะมีคำว่า craft content ขึ้นมาทีหลังคือแบบ
ค่ะ ต้องมีส่วนผสมซึ่งกันและกัน
เออต้องค่อยๆทำอ่ะ มันมัน เหมือนมะม่วงเยอะโอเคแต่บางคนไปทำบิงซูมะม่วงบิงซูมะยงชิดเขาก็เขาก็รวยไหมเขาไปทำต่ออ่ะ
แม่หนูดองไปแล้วร้อยยี่สิบลูกค่ะ
มะม่วงใช่ไหม อย่างน้อยมันก็ยังเก็บได้ <laughs> มันต้องมีการแปรรูปมันต้องมีการใส่คุณค่าของตัวเราเพิ่มอ่ะ ถ้าใครปลูกมะม่วงได้มะม่วงเฉยๆเราก็หวังว่าเฮ้ยฉันได้ดีแล้วจะรวยเลยอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะล้นตลาดไปก็ลองพิจารณาให้มันยากมันซับซ้อน
ปรับมะม่วงให้เป็นอย่างอื่น
ให้เป็น
เพิ่มเสริมเติมแต่ง
ท่าของเรา